เป็นนักบวชนี่แหละ เราเป็นนักบวช เป็นพระ เป็นแม่ชี การเป็นอยู่ของเรา เนื่องด้วยผู้อื่นนะ พระไปบิณฑบาตเนี่ย บางคนใส่บาตรเนี่ย คนแก่ต้มไข่มาใส่บาตร ตำแจ่วมาใส่บาตร หยาดออกจากปากลูกปากหลานมาใส่พวกเขากิน ลองสังเกตเบิ่งดีๆเด้อ เฮ็ดจั่งใดมันสิบ่เสียข้าวเขาเนี่ย เฮ็ดจั่งใดมันสิบ่เป็นหนี้ การประพฤติปฏิบัติของเราดำเนินไปได้ ดำรงไปได้ เพราะคนอื่นนะ เพราะสมบัติของพระเจ้าที่ให้เรามานะ เขาไม่ได้ทำกับพวกเรานะ อ่า นี่คือสมบัติที่พระเจ้าวางไว้ให้ แล้วก็เกิดจากความศรัทธาของ